วันนี้พี่ก็จะมาทำ challenge ตามล่าหา Upgrade Mech Cameraman 20 ตัว โดยใช้ศูนย์เพชร เรามาดูกันว่าพี่จะทำได้หรือเปล่า ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย Lemon Shop ร้านบริการเติม Robux ราคาถูก พร้อมทั้งรับกด game pass Blox Fruits King Legacy Blade Ball Sorcerer Battleground Stormgate Battleground และ map ดังๆอีกมากมาย รวมไปถึงการรับฟาร์มไอเทมในเกม ก็มีด้วยเช่นกัน ถ้าน้องๆสนใจก็ทักไปได้เลยที่แฟนเพจ Lemon Shop เติมถูกเติมไว ใส่ใจ 100%มาผมอันดับแรกเราก็ไปดูที่ตู้จดหมายก่อนนะครับผมว่ามีใครส่งมา เฮ้ย มีคนส่งมาให้พี่จริง ๆ ด้วย เฮ้ย ให้พี่เหรอ เฮ้ย ให้พี่ก็สุดยอดครับผมเนาะเอ็งคือ FC ที่สุดน่ารักของพี่นะครับผม นี่คือเหล่า FC ที่น่ารักของพี่นะ งั้นพี่ก็ขออนุญาตรับให้หมดเลยแล้วกันนะครับผม จากนั้นพี่ก็จะเอาไปขายยังไงล่ะ เพราะมันคือตู้บริจาคเว้ย <laughs> เสร็จครับผม เรียบร้อยครับผมโอ้121 เพชรนะผมจังหวะนี้โอ้ย เริ่มต้นดี จังหวะนี้เราก็ตรงไปที่ Trader Plaza เลยแล้วกันนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ถ้าน้องกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ ID Roblox มาก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับ Mech Cameraman 1ตัวนะครับผมพี่จะแจกทั้งหมดเลยนะ 20 ตัวที่พี่ฟาร์มมานั่นเองนะครับผม มา เรามาหาใครตัวที่ไอ้พวกซอมบี้ส่งมาให้พี่กันเลยดีกว่านะครับผม ก็มาเลยครับผม อย่าไปหยองอย่างวันนี้ ลงให้หมดนะครับผมเพราะว่าสล็อตพี่เยอะนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ย้ายเซิร์ฟนะครับผม โอ้ยย้ายเซิร์ฟปุ๊บออกปั๊บเฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ยของหมดแล้วก็เติมนะผมอย่างวันนี้นะอย่าไปหยองไม่ใช่หมู เติมเข้าไปให้เต็มครับผม มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมไปครับผมเติมให้เรื่อยๆนะ เอ้าออกอีกแล้วโอ้โห งั้นเราก็มาขอประกาศรับเลยแล้วกันนะครับผมพี่จะเน้นเป็นตัวซันต้านะครับผมเพื่อรับไปขายนั่นเองนะ พี่จะทำ rate รับอยู่ที่150เพชรนะครับผมแล้วก็จะเอาไปขายประมาณ245เพชรนั่นเองนะครับผม ราคานี้ก็น่าจะออกไวขายง่ายนะครับผมหลังจากนั้นเราก็มากดกล่องครับผมมีคนขายกล่องตัดราคานะครับผม พอได้กล่องแล้วใช่ไหมย้ายเซิร์ฟเอ้าย้ายเซิร์ฟปุ๊บออกปั๊บ เนี่ยเป็นไงเทคนิคของพี่ ถ้าตรงไหนขายไม่ออกแล้วก็ย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับผมหลังจากย้ายเซิร์ฟปุ๊บแล้วก็ประกาศหาครับผม เฮ้ยออกรัวๆออกรัวๆมาดิเอามีคนมา trade ซานต้ากับพี่อีกว่ะ trade มาพี่ก็เอาหมดนะครับผมตรงนี้ เรียบร้อยครับผมเอาไปขายต่อ245เฮ้ยอย่าไปหยองไม่ใช่หมู เอาปื๊บเลยโอ้ออกปุ๊บเลยครับผมเฮ้ยมีคนขาย Titan Present Man ว่ะเฮ้ยเอ้ากรีดคาเมล่า เอาเรียบร้อยครับผมมีคนขาย88นะเมื่อกี้เฮ้ย ซานต้าทีวี200เหรอเฮ้ยไอ้นี่มันขายตัดราคาพี่ว่ะ ไม่ได้ละไม่ได้ละ โอ้โหตังหมดว่ะ <laughs> ตังหมดเราก็มารอนะครับผมเอ้ามีคนมา trade พี่ใครวะนี่โอ้โหซานต้าสตอรี่ของพี่นั่นเองครับผม เรียบร้อยพี่ก็รับ trade นะครับผมมีคนซื้อซานต้าของพี่แล้วว่ะ ซานต้าทีวีแมนนะครับผมจังหวะนี้245เพชรนั่นเองโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย นี่มันสุลต่านหรือเปล่านี่เฮ้ยมันเหมาไปสามตัวเลยเหรอเฮ้ยเองก็ตึงจัดนะบางที เหมาเหรอนี่ไงเอากล่องครับผม มีคนมาขายกล่องตัดราคานะพี่ก็กดไปเลยครับผม แล้วก็มีพ่อหนุ่มคนนึงมาแลก ซานต้ากับพี่นะเอาไป150เพชรนะครับผมเพราะว่าเราประกาศรับ150นั่นเอง โอเค หลังจากนั้นก็มี Shotgun Camera ของเราออกไปครับผมอ้าวออกไปอีกแล้วกล่องเฮ้ยกล่องขายดีนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปพี่ซื้อมาแค่35เองพี่เอาไปขาย55นั่นเองครับผมได้กำไรมา20เพชรนะแต่ว่าต้องทำบ่อยๆนะผมมีคนมา trade ของกับเรานะครับ เรียบร้อยครับผม รับซานต้าทีวีแมนมา150เพชรแล้วก็เอาไปขายอุ้ยมีคนขายรีเปนเชียน250เมื่อกี้ นี่ไง รับมาปุ๊บขายปั๊บเป็นไงรับ200ขาย500เฮ้ยตึงจัดอ้าวซานต้าทีวีแมนโอ้ไอ้นี้มันขายตัดราคาว่ะดูดิ ไม่ไหวแล้วครับผมจัดเลยครับผมไม่ชอบว่ะคนขายตัดราคาพี่เอ้ยมีคนขาย100โอ้โหกดไม่ทันนะผมอย่างวันนี้แต่ว่าไททันพิเซนแมนของเราออกไป199เหรอ โอเค คิวปิดนะครับผมน่าจะได้นะจังหวะนี้พี่ก็กดรับมาอีกนะครับผมซานต้าทีวีแมน150เพชรนั่นเองนะครับผมเรามา150แล้วก็เอาไปขายสัก245กำไรหนอๆนะครับผมจังหวะนี้อุ้ยมีคนมาขายเยอะเลยว่ะเฮ้ยมันเอามาขายทิ้งหรือเปล่านี่ เขาก็ต้องการเพชรนะครับผมเอามีคนมาถามซื้อกล่องว่ะใครนี่เอาทำไมมันรู้จักพี่ เอารู้จักพี่ได้ไงครับผมเฮ้ยเอากล่องอะไรครับ โอเคเอาในระหว่างที่รอกล่องเราก็ขายออกเหมือนกันนะน้องเขามาขอกล่องสีลุงพี่50เพชรนะ จริงๆแล้วเรทมันก็60-70อะแต่ว่าพี่ขายให้นะผมเพราะว่ารู้จักพี่นั่นเองนะ ก็ดังเกินเอาไม่ใช่ <laughs> หยอกหยอกเอามีคนมา ซื้อ เฮ้ย มีคนมาขาย Upgrade Mech ให้พี่700 gem เอ้ามาแล้วครับผม1ตัวจังหวะนี้700 gem เองเฮ้ยตึงจัดนะครับผม ผมขายกล่องไปเรื่อยๆรับมาแล้วก็ขายไปนะผม step ของเรา มีใครขายตัดราคาพี่ก็ซื้อดักเลยนะผมเพราะว่าราคามันถูกนั่นเองนะครับมาหลังจากนั้นพี่ก็ AFK ยืนฟาร์มนะครับผมจนเราขายของออกเยอะเลยนะอุ๊ยมีคนขาย750เฮ้ยเอาว่ะเพิ่มมาอีก1ตัว เยโดเป็น 2 ตัวเลยนะครับผมสำหรับ Mech Cameraman ของเรานั่นเองเอ้ยไม่ใช่ดิ Upgrade Mech Cameraman นั่นเองครับผม มีคนมาขายกีไอ Red Laser นะครับผม210 gem นะ เอาไปขายสัก299 น่าจะได้นะ แล้วก็เราก็ซื้อ Santa TV Man มาครับผมเพื่อเราเอาไปขายต่อยอดนั่นเองนะ เราไม่เน้นซื้อออกขายไวนะครับผมเราเน้นขายเรื่อยๆนะเพราะว่าเรามีเวลาไม่จำกัดนั่นเองนะครับผม นี่ไง Red Laser เราก็ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นก็ยืน AFK ขายตั้งนานนะครับผมโอ้โหเงินเราก็มาถึงอุ้ยอุ้ย750
Nope.
Upgrade Mech เฮ้ยได้มาตัวหนึ่ง780โอเค ก็ได้อยู่นะครับผมได้มา3ตัวแล้วนะจังหวะนี้ ยืนไอตัวนี้มันขาย550นะครับผม Titan Bunny ก็ได้อยู่คิวปิดซื้อมา240เอาไปขายสัก299นะอุ้ย Titan Peasant Man อุ้ย ได้มา185กับ159นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็มีคนมา trade Repulsion Man ของเรานะครับผม มนุษย์ตัวเขียวไอหนุ่มพ่อมดเขียวนั่นเองนะครับผม ได้มา400นะครับ2ตัว ขายสักประมาณ599 gem นะครับผมน่าจะโอเคนะจังหวะนี้ ก็มีคนซื้อไปแล้วนะครับผมแหมคิวปิดเห็นไหม ซื้อมา240ขายไป399นะครับผมได้อยู่ Repulsion Man นะครับผมRepulsion มา ได้มาอีก1ตัวนะครับผมราคา400 gem นะก็โอเคนะครับผม Titan Peasant Man ขายออกมา350 gem ก็ได้อยู่ครับผมหลังจากนั้นก็มีพ่อหนุ่มสุลต่านนะครับผมมาเหมากล่องกระต่ายของพี่ไปหลังจากพี่ก็เติมกล่องเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมอย่าให้มันว่างนะมา Repulsion นะครับผม400 gem หวานๆนะครับผมขายสัก550ก็ยังได้ อุ้ยมีคนซื้อกล่องเราด้วยกล่องสีลุง99 gem เฮ้ยมีคนขาย400โอ้โหขายดักหน้าเราอย่างนี้ก็ซื้อมาเลยครับผมเอาไปขายสัก550นะ ก็พอได้อยู่ กำไรหน่อยๆคิวปิด200อุ้ยอย่างนี้ก็หวานสิน้องเอ็งมาขายตัดราคาอย่างนี้ได้ไงฮะพี่ก็ชอบอยู่แล้วคนขายตัดราคาเอานี่เห็นไหมมันมีคนมาขายกล่องตัดราคาพี่ก็ซื้อมาแล้วบอกโอ้กิจคาเมล่าของเราออกไปแล้ว150 gem มาไปกันต่อ Titan Peasant Man 350 gem ไว้หวานเกิน โอ้โหออกเรื่อยๆครับผมกล่องบันนี่ของเราเป็นอะไรที่ออกง่ายที่สุดแล้วนะเพราะว่ากล่องนี้คนต้องการซื้อมากนะผมเพราะว่ามันเปิดได้เรื่อยๆนั่นเองมาหลังจากนั้นพี่ก็ขายไปเรื่อยๆครับผมรถฟาร์มก็ออกไปแล้ว99 gem นะครับผมเนี่ยบันนี่กล่องบันนี่ของเรา ออกมาเรื่อยๆโอ้โหมาเลยมาเลยโอ้โหอย่างรวย รถฟาร์ม99 gem วิรีเป็นเชียนออกว้าว ออกไปหมดเลยเหรอ3ตัวเฮ้ย600 gem นะผมจังหวะนี้โอ้โหอู้ รถฟาร์มก็ออกครับผม กล่องก็ออกเรื่อยๆอ้าวพี่ยืน AFK ฟาร์มตั้งนานโอ้โห ออกรัวๆครับผมจังหวะนี้รวยรวยรวยนะครับผมไปกันต่อครับผมจังหวะนี้เราก็พอที่จะมีเงินแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตซื้อซานต้าทีวีก่อนนะครับผม เป้าหมายของพี่ก็คือ Upgrade Mech Cameraman นั่นเองนะครับผม ระดับ Mythic นะครับผมถ้าตัวไหนราคาไม่เกิน800พี่ก็จะกดทันทีนะครับผม กล่อง 99 เอาออกไปแล้วว่ะ เห็นไหมเราขายราคานี้เพราะว่ากล่องมันออกง่ายอยู่ ริเบนเชียนแมนออกมาแล้วครับ600 gem นะจังหวะนี้ ซื้อมาแค่ 400 เฮ้ย มีคนมาขายไททันดิวแมนว่ะ 800 gem เดี๋ยวใช่เหรอ เฮ้ย เอาราคามันลง โอ้โห พี่ลืมดูไททันดิวแมน โอ้โห กูเสียหัวไปแล้ว 800 gem กูปิว อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ย Upgrade Mech Cameraman 700 ได้หรือเปล่าครับผมจังหวะนี้ เพราะว่าพี่ประกาศรับแค่ 700 นะ ถ้าเขาเอาคือเราได้ 700 ราคาถูกๆนะครับผม เรียบร้อยไปเลยครับผม มาครับผมตัวที่ 4 ของพี่มาเรียบร้อยนะครับผม โอ้โห ไหนมีอะไรขายอีกหรือเปล่า ซานต้าทีวีแมนโอเค กดมาครับผม 200 gem ก็ขายต่อสัก 245 นะ น่าจะออกง่ายอยู่หลังจากนั้นก็มีกล่องขายออกมาครับผม ใครขายต่ำกว่าราคานี้พี่จะกดหมดเลยนะครับผม ถ้าเป็นกล่องบันนี่นะ กดมาแล้วก็มาขายต่อครับผม อย่าไปหยองกันจังหวะนี้ เฮ้ยกำไรเนี่ยเนาะนะผม ถึงจะกำไรน้อยๆ แต่ถ้าขายออกเยอะๆ มันก็เอาเพิ่มราคานะผม เพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆนะ ยังไงมันก็ออกอยู่แล้วครับผม มันไม่มีขาดทุนนะกล่องกระต่ายของเรา ขายสัก 30-40 เราก็กดมาครับผมกดมาก็ไปขายต่อ 50 gem หวานๆนั่นซานต้าเราออกเลยไปครับผม 240เฮ้ยมีคนขายตัดราคา 39 gem เฮ้ยเหมา นี่ไง นี่ไง เจอสุลต่าน ZEZZER เป็นยังไงล่ะ <laughs> เป็นไง เอามาขายต่อ 49 gem ก็ออกครับผมยังวันนี้ โอ้โห อะไรจะง่ายขนาดนี้ครับผมมัน easy เกินอ่ะนะ เอ้ารีเบเจเราก็ออกอีก โอ้โห600 gem เฮ้ย ออกรัวๆ โอ้โห รู้สึกมีความสุขจังเลยครับผม อะไรขายออกง่ายขนาดนี้อ่ะ ไปครับผม เราก็เป้าหมายของเราก็คือ Upgrade Mech Cameraman เอ้า โอ้โห ตัวสไปเดอร์แมนของเราออกครับผม โอ้โห1,200 gem นะ ซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว โอ้โหอย่างวันนี้ออกไปแล้วครับผม เฮ้ย เงินจะถึง10,000 gem ว่ะ เอ้า10,000 gem เลยโอ้โห เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ challenge 10,000 gem ครับผม <laughs> มันคือ challenge Upgrade Mech Cameraman 20 ตัวนี่เอง เอ้ย มีคนมาขอ trade กับเรา เราให้โรสฟาร์มไปนะผมน้องเป็นบอกว่ามือใหม่นะ เราบอกว่าจะให้จริงเหรอเอ้ย ให้จริง เอ้า มีคนขาย 900 เอาดิ 1 ตัว เอามิ เอามิ เอามาอีก1ตัวแล้วกัน โอ้โห2ตัวไป โอ้โห อย่าไปหย่องอย่างวันนี้ มีอีกหรือเปล่า มีก็ซื้อนะผม โอ้โห มี 7,000 gem นะจังหวะนี้ มี อุ้ยอุ้ย880เฮ้ย เอาดิ มานะ มานะ กดหมดนะ พี่กดหมดนะครับ เฮ้ย เอาดิ อย่ามาเล่นนะครับผม อย่าล้อเล่นกับ ZEZZER นะครับ ZEZZER เอาจริง หมดยังยังนะครับผมโอ้โหไอ้นี่มันเยอะจังวะ โอ้โหมันขาย900อ่ะ จริงๆแล้วพี่ว่าจะรับสัก800 700นะแต่ว่า พี่ ทำคลิปมานานเกินแล้วว่ะพี่ว่าเอาสัก900ก็ได้เพราะราคามันไม่ตกสักทีว่ะ พี่ก็เลยเอาแบบราคา900ไปเลยนะครับตัวหนึ่ง ก็ยังดีที่เรา
Oh my God!
มาแล้วครับผม จังหวะนี้ตังเราก็เหลือแค่500เองนะโอ้โห มาครับผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ Upgrade Mech Cameraman ตอนนี้เรามีด้วยกัน14ตัวนะครับผม14ตัวละ หลังจากนั้นพี่ก็ยืน AFK ขายของต่อนะครับผมได้มา 4,000 gem นะเราขาดอีก6ตัวครับผม อุ้ยมีคนขาย8 gem โอ้โหกูได้88 gem มันโอ้โหมันเปลี่ยนไวจังวะ เฮ้ยอุตส่าห์ยืนเฝ้าตั้งนานโอ้โห88 gem เอา800เอาได้อยู่ ก็พอได้อยู่โอ้เมื่อกี้8 gem โอ้โหเสียดายมากครับผมน้องๆ เฮ้ยถ้าได้8 gem นี่อย่างคุ้มนะพี่จะบอกให้โอ้กำไรอื้อซ่าเลยพี่จะบอกให้เลย โอ้โห มาครับผมยังไงก็ต้องตามหากันต่อนะผมยังไม่ถึงเอ้ามีคนมาอัพมีคนมาเอาซานต้าทีวีเป็นของพี่ไปนะผมโอ้โห4ตัวเลยเหรอเฮ้ยเองก็ตึงไปอ่ะบางทีอ่ะ เอาหน่อยไหมไปครับผมไปกันต่อนะผม ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Upgrade Mech Cameraman ทั้ง 20 ตัวของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับพี่จะได้มีแรงมาทำคลิปมาแจกน้องๆอีกนะครับผมเอาละครับน้องๆก็มาถึงกิจกรรมของเรานะครับผมกิจกรรมของเรานั่นก็คือคอมเมนต์ ID นะครับผมแล้วก็กดติดตามช่องพี่ไว้ด้วยนะใครที่ไม่กดติดตามนะครับผมก็จะไม่ได้ลุ้นรับ Upgrade Mech Cameraman ของเรานั่นเองนะก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับผมพี่ก็จะใช้เว็บสุ่มคอมเมนต์ในการแจกนะครับผมอย่าลืมกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ ID Roblox ตัวเองไว้นะครับผมถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า